ดีค่ะ วันนี้แม่จ๋าจะทำการเปลี่ยนเครื่อง CGM นะคะ Dexcom g six ให้น้องเพนนีนะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่ง กล่องจะมี
แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้
applicator แบบนี้ หนึ่ง ชิ้นข้างในนะคะ แล้วก็มีหมายเลขมีบาร์โค้ดแบบนี้ แล้วแม่จ๋าก็จะมีตัวแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดทำความสะอาดนะคะ ก่อนอื่นแม่จ๋าก็จะเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เราจะติด เอ่อ เครื่อง CGM ให้น้องนะคะ
Yeah.
น้องเพนนีชอบให้ติดบริเวณเนินก้นด้านหลังตรงนี้นะคะ
Hallelujah.
เช็ดทำความสะอาดเป่าให้แห้งนะคะ จาก นั้นเราก็จะเปิดตัว
Like, see.
applicator ตัวนี้ออกมานะคะ ดึงออกมาจากกล่องนะคะ มันก็จะมี เอ่อ แผ่นสีขาวกระดาษแบบนี้ สอง ชิ้น เราก็ดึงออกนะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขตัวนี้เราเก็บไว้ จากนั้นเราก็หักตรงนี้ออก แล้วก็วางบริเวณที่เราจะติดนะคะ เบาๆนะคะ วางเบาๆ แล้วก็กดแน่นๆหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ยินเสียงคลิกนะคะ จากนั้นแม่ก็จะใช้มือลูบสามครั้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วอีกฝั่ง อันนั้นของครั้งที่แล้วนะคะ แม่ก็จะไปดึงตัว transmitter ตัวอ่านค่าตัวนี้มาติดอยู่ได้สามเดือน แม่ก็จะกดลงไปแบบนี้ คลิก ปุ๊บ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยอยู่ได้สิบวันค่ะ คราวนี้ตัวหมายเลขที่แม่บอก เก้าห้าหนึ่งห้า ตัวนี้แม่ก็จะเอาไปใส่ใน Dexcom g six App นะคะ ในมือถือ แล้วก็ New Sensor กดไปค่ะ ตรงนี้เขาก็จะถามเราว่ามีโค้ดหรือเปล่า หรือไม่มีโค้ดนะคะ ของแม่มีโค้ด แม่ก็ตอบว่ามีโค้ดนะคะ ใส่โค้ดตรงนี้ จากนั้นเครื่องก็จะถามว่าจะถ่ายรูปหรือว่าจะจะใส่หมายเลข manual แม่ก็จะใส่แบบ manual แม่ชอบใส่แบบนั้น แม่ก็กด เก้าห้าหนึ่งห้า แม่ก็เช็คว่าเออตรงหรือเปล่านะคะ จากนั้นก็กด save แล้วก็กด confirm นะคะว่าหมายเลขตรงนะคะ อันนี้คือเสร็จ เขาก็จะบอกวิธีการติด อันนี้เราทำแล้ว เราก็กด start new sensor อันนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเตือนแม่ว่าตัว transmitter จะหมดอายุนะคะ จากนั้นรอ สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วเครื่องจะอ่านค่าน้ำตาลทุก ห้า นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ